ขอโทษนะครับพี่มินมีท่าออกกำลังกายบริหารหัวไหล่ด้านข้าง กับหัวไหล่ด้านหลัง แบบบอดี้เวทใช้แค่น้ำหนักตัวไม่ใช้อุปกรณ์ไหมครับ โอเคครับวันนี้ผมจะมาแนะนำท่าออกกำลังกายตามโพสต์ที่เขาถามมาเลยนะครับว่าท่าฝึกหัวไหล่บอดี้เวทไม่ใช้อุปกรณ์นะครับก็เริ่มต้นจากขนานเกณฑ์ลำตัวเลยนะครับขนานเกณฑ์ตัวหัวไหล่ก็เริ่มทำงานแล้วครับแล้วเราคว่ำมือเข้าหากันนะครับหลังจากนั้นให้ฝึกกระโดดกบแบบนี้นะครับ สองถึงสาม ครั้งก่อนนะครับแล้ว step ต่อไปนะครับให้เราฝึกพลิกตัวนะครับเกร็งเกร็งข้างลำตัวนะครับเพื่อให้ไหล่ด้านหลังนะครับกับไหล่ด้านข้างของเราทำงานได้เยอะขึ้นนะครับท่านี้ไหล่หน้าก็จะทำงานน้อยลงแล้วแต่ว่าไหล่ข้างกับไหล่หลังนะครับจะทำงานเยอะมากขึ้นนะครับก็เกร็งค้างไว้แบบนี้เลยนะครับหรือว่าจะฝึกแบบยืดหัวไหล่นะครับ หรือว่าจะฝึกขนานพื้นแล้วก็เกร็งด้านข้างแบบนี้สลับไปซ้ายขวาก็ได้นะครับอ๋อท่านี้บอกเลยว่าหัวไหล่จะทำงานต่อเนื่องมากๆนะครับก็เทคนิคเดียวนะครับพยายามยืดแขนให้ตรงนะครับแล้วก็ยืดหัวไหล่ให้สุดนะครับ จะเกร็งท้องเกร็งข้างลำตัวอะไรแบบนี้นะครับเพิ่มเวทเพิ่มน้ำหนักการฝึกก็ช่วยได้หมดนะครับอ่าอันนี้ไหล่ด้านหน้ากันละอ่าหัวไหล่หน้าหัวไหล่ข้างไหล่หลังนะครับก็จะเริ่มทำงานตั้งแต่ท่านี้แล้ว แล้วก็ส่วนท่า step ต่อไปนะครับเป็น step การฝึกไหล่ด้านหลังนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราฝึกไหล่หน้าเน้นไหล่หน้ากับไหล่ไหล่ข้างไปก่อนนะครับโอเคก็ step การฝึกไหล่ด้านหลังนะครับก็แค่พลิกตัวลงไปแบบนี้นะครับพลิกตัวลงไปหงายมือให้สะดวกสบายที่สุดนะครับก็ step แรกที่คุณควรรู้ก็พยายามอย่าไปทำมือชิดกันมากนะครับเวลาจะฝึกไหล่ด้านหลังนะครับสำหรับท่านี้ พยายามอย่าไปฝึกมือชิดกันมากเหมือนในคลิปเห็นไหมครับเมื่อกี้มือในในคลิปนี่มือชิดนะครับอันนี้เป็นอีกเทคนิคนึงนะครับที่ที่ผมใช้ก็คือจะกางแขนออกให้เลยห่างออกจากหัวไหล่นะครับลองสังเกตดูได้ไหล่หลังผมก็จะเริ่มทำงานแล้วนะครับก็ไม่ต้องยกให้หลังขนาดพื้นแบบนี้นะครับยกขาอะไรแบบนี้จริงๆแค่ลองยกแบบก้นแตะพื้นนะครับแล้วก็ยกให้ตัวลอยเนี่ย ไหล่หลังเราก็จะเริ่มใช้งานเริ่มเกร็งแล้วแต่ว่าท่านี้นะครับมันก็จะใช้งานกล้ามเนื้อขาของเราด้วยนะครับในการช่วยออกแรงฝึกดันตัวแต่ว่าถ้าเรามีความแข็งแรงมากพอนะครับขาก็ไม่ต้องใช้ออกแรงนะครับยังไงก็ลองไปฝึกดูลองไป mix ใช้นะครับเวลาไม่มีออกอ่าไม่มีอุปกรณ์ออกกำลังกายก็ลองใช้สามท่านี้ในการฝึกหัวไหล่ดูนะครับก็เป็นพื้นฐานของหกสูงอีทียังไงก็ลองไปฝึกกันดูครับผม